ครับพ่อแม่พี่น้อง บ่าวเปิ้ลมื้อนี้ก็มาใส่รอกครับ มาใส่รอกมื้อนี้ใส่รอกคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ สี่หลัง สี่หลังครับมื้อนี้ ไป สิไปใส่ให้เบิ่งจักหลังสองหลังเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิค่ำก่อน มาครับ มา ตามมา ตามมาครับ ตามมา ใส่เบิ่งจักหลังสองหลัง หาปูหาปลากินหน้าหนาว ใส่หลัง มาพี่น้อง ใส่หลังแรกกันเลยครับ มา นี่แหละ ใส่หลังแรกกันเลย โยนลงไปเลย ว้าว เนี่ย มีหยังมากมาย ใส่ ใส่ ผูกไว้เล็กน้อย เลี้ยงไว้นำ เพื่อคนที่มายามพี่น้อง บ่ได้ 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 คนมักมายกก่อน ใส่รอบเกาหลี ใส่ปลาเกาหลี บ่ยากคืออย่างที่คิดดอก ลึกลงโลด เอา เรียบร้อย ไป หลังที่สองครับ หลังที่สองพี่น้อง ไปหลังที่สองนะครับ ไป ลงไปเลย โอ้โห ใส่รอกเกาหลี เมินทางสั้นพี่น้อง เดี๋ยวเอาลง ลง ลงใส่ เรียบร้อยพี่น้องหลังที่สองเดี๋ยว มาติดตามกันเบิ่งว่าสิหมานหรือบ่หมานพี่น้องสี่หลังเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ใส่ก่อนครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเหลืออีกสองหลังเดี๋ยวผมไปหาหม่องใส่ก่อนเดี๋ยวมารอติดลุ้นกันมื้อครับพี่น้องว่าสิ ได้โตก็บ่ได้โตครับเอา เดี๋ยวถ่าลุ้นมื้อครับผมไป สวัสดีครับบ่าวเปิ้ล มาพ้อครับบ่าวเปิ้ลอีกแล้วครับบ่าวเปิ้ล หาอยู่หากิน มาพามายามไปรอบใส่ไว้ว่านพี่น้อง นี่ครับหลังนี่ไปกันเลยครับผมพาไปยาม ลุ้นกันว่าสิหมานครับบ่หมานครับพี่น้อง เอ้ยเบิ่งบรรยากาศครับหน้าหนาวเหรอหน้าหนาวมัน ใบไม้ร่นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย มาไปยามกันเบิ่ง มีโตคือบ่มีโต มีโตว่ะพี่น้องเอ้ย หลังแรกหลังแรกเบิ่งเลยพี่น้อง ว่าเนี่ยหลังที่เฮารีวิวให้เบิ่งครับนี่แหละหลังนี่แหละ สิหมานคือบ่หมาน โอ้ สิหมานคือบ่หมานเด้อ เอ้ย โอ้ยหมานนี่พี่น้อง นั่นน่ะ วิคุลี่ครับวิคุลี่ เงียบ่เบิดวะ สงสัยไปเดี๋ยวผมไปเทเบิ่ง มาย่างมา มาเทเบิ่ง เดี๋ยวให้ได้ไปเลือกเงี้ยวอีกเด้อพี่น้องเอ้ย เงี้ยว ใส่เงี้ยหลายว่าซั่น นี่บิคุลี่ เป็นบิคุลี่ล้วน หลังแรกแห้งหมานพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหลังที่สองกันบัดว่าหลังที่สองสิหมานบ่เอา ไปเลยพี่น้องไปเลย มาพี่น้องหลังที่สองกัน หลังที่สองกันสิหมานบ่อยู่นี่ไป ทางลงมันสิโหดนิดนึง มาลุ้นกันครับหลังที่สองพี่น้อง หลังนี้ก็หมานเขาพี่น้อง จังๆ โอ้ โอ้ หลังนี้ก็หมานเขาครับเนี่ย ไป ข้านครัวล่ะพี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวไปเทเบิ่ง อันนี้สิบ่เทนะครับพี่น้องเนี่ย สิแยกกัน อันนี้เป็นบิคูลี่ อันนี้มันเป็นปลาอีกคนละชนิด ผมสิบ่เทครับ เดี๋ยวถ้าไปเทใส่ถังอีกถังหนึ่งอยู่ห้องครับ ไป นี่ผมยัดใส่สิเลย เอา ยัดใส่สิเลย ไป ไป ไปยามหลังที่สามพี่น้อง มาพี่น้อง มาเบิ่งหลังที่สาม หลังที่สามสิหมานบ่ เนี่ย ผูกไว้นี่ สิหมานบ่พี่น้อง มาเบิ่งนั่น นั่น นั่น ดอก นี่มีโตอยู่พี่น้อง มีโตอยู่ ยกขึ้นมาเบิ่งเลย โอ้ มีโตอยู่ตัวนี่พี่น้องเนี่ย เอ้ย มีโตอยู่ ไป เดี๋ยวอันนี้เขาถ่ายไปถอดอยู่ห้องเลยพี่น้องเด้อ เนี่ยเต็มกันไปเลย ไป ไปต่อ ไปหลังนึง สวัสดีครับ เนี่ย หลังสุดท้ายอยู่นี่ครับ หลังสุดท้ายอยู่นี่เลยพี่น้อง เดี๋ยวผมพาลงไป ทางลงไป ทางมันก็ลงไปยากจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอลงไปก่อน นี่ทางลงไป โอ้ หลอกมันอยู่พุ่นพี่น้อง เห็นปะ โอ้ หลอกอยู่พุ่น ไป เดี๋ยวผมพาลงไป ไปนะครับ ทางลงที่สมบุกสมบันจักหน่อย ฮึบ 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 ไปนะครับ นี่ครับ หาอยู่หากินกลางแดด หลังสุดท้ายสิหมานหรือบ่หมาน ลุ้นกัน เนี่ย เห็นปะ ลงมาฮอดแล้ว ลงมาฮอดแล้วครับ หลังสุดท้าย เห็นบ่ เห็น โอ้ย เห็นปลาบ่พี่น้อง เห็นตัวปลาบ่ เพิ่นแล่นแตกเซี่ยวๆอยู่ นี่ หลังนี้นี่ มันสิหมานบ่ โอ้ย เบิ่ง ผมไปซูมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง เออ เต็มรอบอะเนี่ย อ๋อ อ๋อ จังบ่พี่น้อง ไป เดี๋ยวผมยกให้เบิ่ง จังเลยรอบนี้ พี่น้อง ผมยกรอบให้เบิ่งนะ ยกรอบเบิ่งที่ซูมให้เบิ่งนะพี่น้อง มันจังส่ำใด จังพี่น้อง จัง จังครับเนี่ย ปลา จังจัง แจ๋วเลยพี่น้อง แจ๋ว มันใส่บิ๊กๆ พี่น้องเอ้ย แจ๋วเลยพี่น้อง แจ๋วครับ แจ๋ว แจ๋ว ไป เดี๋ยวบ่าวเปิ้ลสิพาไปเทอยู่ห้องพี่น้อง ไปรอสรุปผลงานอยู่ห้องอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็ให้เบิ่งไม้นี่ครับ สภาพไม้บ้านนี่แหละพี่น้อง เนี่ย เฮาหาอยู่หากินในต่างแดน เนี่ย สุดยอดครับพี่น้อง ไปเทกันเลยครับผม มาพี่น้อง เฮามาสรุปผลงานกันครับ บ่าวเปิ้ลสิพามาสรุปผลงาน อันนี้หลังสุดท้ายครับนี่ หลังสุดท้าย ใส่ใต้สะพานมัน เทเบิ่ง ครับ ผมมาเบิ่งใกล้ๆ หลังแรกนะครับ อุ้ย หลังสุดท้ายเนี่ยพี่น้อง นี่ เพราะว่าผมสิแยกนะครับ เนี่ย อันนี้หลังที่สอง หลังที่สาม เนี่ย หลังนี่ หลังที่สาม เทลงไป เหี่ยบ่เบิดครับหลังนี่ เหี่ยบ่เบิด หลังที่สอง นี่หลังที่สองพี่น้อง นี่ หลังที่สอง เทลงไป นี่ก็เหี่ยบ่เบิดเทื่อน เออ เอ้เด้ เดี๋ยวเฮ็ดหยังเนาะ เอ้า นี่นะ มันมีสองอันยัง อันนี้ปลารดเกาหลีครับ อันนี้ปลารดเกาหลีพี่น้อง อันนี้ปลาขาว ปลาซิว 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 นี่ นี่ หมกคั่วไว้ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บ่าวเปิ้ลก็สิขอจบคลิปไปส่ำนี้ เพราะว่าสิไปหาคั่วปลาแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพราะว่าฝากกดซับให้แน่ หลายๆ แน่พี่น้อง ให้มันถึง 100 คนแน่ เออ เออ นั่นละ ตามมันละ เออ สวัสดีครับ